เอาบาดนี้หลังจากสิกัดกันสิฆ่ากันฮักกันเด้บาดพี่น้อง ฮักกันเด้บาดเนี่ย ฮักกันหลาย โอ้ยฮักแม่บักโอเอ้ยบักโอ บักโอริโอขาวดำนี่เป็นแมวที่สตอที่สุด น่ารักที่สุด เป็นตาข่าที่สุด รวมกันอยู่นี่แหละจ้ะ โอ้ยรอหลายพี่โอ โอ้ น่ารักค่ะพี่โอ ส่วนนางหนึ่งก็เสียงดีดีเลยจ้ะ อันนี้แม่ปีนเก้าอี้ขึ้นท้ายพุ่นเด้จ้ะ โอ้ยฮัก รักแม่เหรอโอ้ โอ้ยแม่ถุงเงินก็รักลูก โอ้ยรักกันรักกัน โอ้ยน่าอิจฉาจังเลยค่ะ โอ้ยรักกันเหรอคะ มองกล้องด้วยเหรอ โอ้ยโอ้ฟินเหรอโอ้ เฮ้ยรักกัน โอ้ยรักแม่ เว้ย